สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะราหูกุมลักษณ์ นะครับนะแล้วในวันที่ ยี่สิบ เนาะ สิบเก้า เนี่ยดาวพุธยังอยู่มิถุน อังคารกับศุกร์ยังอยู่กรกฎนะแต่พอวันที่ ยี่สิบ ครับ ดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎ อังคารกับศุกร์ย้ายหนีมาอยู่ที่ราศีสิงห์ อ่าเนี่ยอย่าสับสนนะอันนี้คือวันที่สิบเก้า อันนี้คือวันที่สิบเก้า นะอันนี้คือวันที่ยี่สิบก็คือทั้งสัปดาห์เนี่ยก็คือตั้งแต่วันอังคารไปรูปดวงจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวย้ายถึงสามดวงนะครับอ่ะดาวพุธกับอาทิตย์อยู่กรกฎนะพุธก็อยู่ธาตุน้ำ อาทิตย์ก็เป็นมหาจักร อังคารกับศุกร์นะก็อยู่ภพพันธุนะภพพันธุ แล้วก็มีดาวเกตร่วมด้วยนะครับพระเสาร์ก็ยังอยู่ที่ภพสุภาเป็นเกษตรพฤหัสอยู่ภพกัมมะการงานมฤตยูอยู่ภพวินาศราหูกุมลักษ์เนาะพระจันทร์ครับสิบเก้า ยี่สิบพระจันทร์เล็งลักแต่เล็งกับราหูซะด้วยนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพระจันทร์ตกภพมรณะนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พระจันทร์ถึงเข้าภพสุภะนะและยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวันสุดท้ายสัปดาห์เนี่ยพระจันทร์เข้าภพกัมมะทับดาวพฤหัสอ่ะ สิบเก้า ยี่สิบก็ต้องเตือนกันก่อน เนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยจันทร์เล็งราหูอีกแล้วนะพฤษภกับพิจิกเนี่ยปีนี้ก็จะเรียกว่าค่อนข้างที่จะเจอคลาด เยอะหน่อยแนวคลาดนะเพราะว่าราหูเขามาอยู่ที่ตัวท่าน งั้นเวลาพระจันทร์ทับพระจันทร์เล็งมันก็จะเกิดคลาดพระจันทร์อาทิตย์ทับอาทิตย์เล็งก็จะเกิดคลาดอาทิตย์ เนาะแล้วถ้าเกิดอาทิตย์ทั้งจันทร์อาทิตย์สลับไปสลับมาแบบนี้ก็เกิดสุริยคราสจันทคราส เนี่ยเนี่ยความวุ่นวายของชาวพฤษภกับชาวพิจิก เรียกว่าต้อง ต้องปรับทุกข์กันเลยล่ะสองราศีนี้นะแต่จริงมันไม่ใช่เลวร้ายขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะราหูคือเงาพระจันทร์เนี่ยมันคือจิตใจมันคือชีวิตจิตใจนะครับอาทิตย์เนี่ยคือพลังของชีวิตใช่ไหม พระจันทร์เนี่ยคือจิตใจเนี่ยดาวเกี่ยวกับจิตใจดาวเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยไปเจอเงาของราหูเข้า มันย่อมมีผลกระทบกระเทือนนะครับมีผลกระทบกระเทือน อ่ะเรื่องคู่ถูกแน่นอนเพราะว่าเป็นภพปัตตนินะครับอ่ะเรื่องการพูดจา การก็เรียกว่าติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้างไม่ใช่แค่คู่ครองคนรักอย่างเดียว คนรอบข้างคนที่เราติดต่อเจรจาด้วยเพื่อนร่วมงาน นะ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหาแต่แค่สองวัน สิบเก้ากับยี่สิบนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ยังก็จึงถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าพระจันทร์ตกมรณะนะก็สองวันพูดง่ายว่าแหมชาวพฤษภเนี่ยสี่วันเนี่ยเขาเรียกว่าทำอะไรจังหวะมันก็ต้องรอก่อนแต่ ดวงอื่นเขายังช่วยครับ ดวงอื่นเขายังช่วยอะไรล่ะดาวพุธไงดาวพุธเนี่ยดาวการเงินนะโคจรไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำพุธอยู่ตรงนี้ดีเพราะเป็นเกษตรใช่ไหมแต่ดาวพุธไปอยู่ในกรกฎก็ไม่ใช่น้อย เพราะพุธอยู่ในเรือนจันทร์เรือนคู่มิตรแถมดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำเป็นแม่ธาตุด้วยนะราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเนี่ย เรื่องเรื่องฟ้าฝนน้ำเนี่ย ก็จะถี่เยอะขึ้น นะโดยสภาพฉะนั้นใครที่อยู่ตาม ภูเขาทะเลนะอยู่ที่พื้นที่ภูมิศาสตร์ ที่ใกล้น้ำเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่า คือดาวศุกร์ก็ไม่เท่าไหร่ที่ผ่านมาที่ว่าฝนตกหนักหรืออะไรเงี้ยอันนั้นอิทธิพลดาวศุกร์แล้วก็อิทธิพลของดาวอังคารธาตุลม นะ แต่ตอนนี้ดาวศุกร์ดาวอังคารย้ายไปแต่พุธมาพุธเนี่ยน้ำแบบน้ำเยอะเลยแหละเป็นพุธต้นน้ำ นะ คือศุกร์เนี่ยมันปลายน้ำ นะฝนนะแต่พุธเนี่ยมันต้นน้ำก็ประเภทน้ำป่า ต้องต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่อยู่ใน เขตชุมชนหรืออะไรเนี่ยอาจจะก็ต้องระวังน้ำท่วมไว้เหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าอย่างเงี้ยถ้าจะเปรียบเทียบกับดวงเราแล้วอ่ะเรื่องการเงินมันก็จะดีนะเพราะอะไรดาวพุธเป็นดาวการเงิน มันอยู่ถูกธาตุ นะและดาวอาทิตย์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็นคู่ที่ดีนะและดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นมหาจักรซะด้วยนะไม่ธรรมดา ดาวศุกร์ครับดาวประจำตัวของท่านย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์อยู่เรือนอาทิตย์ เห็นไหมอยู่เรือนอาทิตย์และอาทิตย์เขาเป็นมหาจักร ตัวของท่านเองก็ตื่นเต้นไปด้วย แล้วไปไหนไม่ไปไปกับดาวอังคารดาวคู่มิตรเห็นไหม อยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันเนี่ยคู่มิตรคู่นี้เขารักกันมาก นะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคู่ครองอะไรช่วงนี้ก็เรียกว่าหวานแหววสำหรับชาวพฤษภเนาะและเนี่ยเห็นไหมไปอยู่ด้วยกันแล้วมีดาวพฤหัสเขาเล็ง ดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนกัมมะนะเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ส่ง ส่งกระแสมาถึงพุธถึงอังคารมีดาวเกตมากระตุ้นด้วย แหมถ้าแปลแบบด้วนๆเลยนะแหมเดินสายไหว้พระก็ดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเดินทางลำบากสักนิดหนึ่งนะก็เรียกว่า ทำบุญนะเกี่ยวกับ สถานที่ใกล้บ้านก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์สะดวกก็ทำได้นะนะดาวพฤหัสดาวบุญกุศลดาวเกตดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดาวประจำตัวท่านกับดาวคู่มิตรคู่บุญ เนี่ยไปด้วยกันแบบนี้มันโอเคนะและยิ่งวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเห็นไหมดาวจันทร์เข้ามาอยู่ร่วมด้วยดาวจันทร์ก็คือดาวจิตใจไง ฉะนั้นเนี่ย เป็นลักษณะนี้ถือว่าสวยเนี่ยแกนนี้ดีนะครับแกนนี้ถือว่าเป็นแกนที่ดีเพราะภพพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ภพกัมมะแปลว่ากิจการ นะทำได้ดีนะและดาวดาวดีๆทั้งนั้นที่เข้ามานะครับใช้ได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ท่านอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นมหาจักรอันนี้ถือว่าดีเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะเป็นมหาจักรอยู่ร่วมกับดาวพุธ มีดาวพระเสาร์เขาเล็ง ดาวพระเสาร์เขาเล็งเนี่ย คู่ธาตุไฟ นะคู่ธาตุไฟ ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นเหตุการณ์ไฟไหม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคือดาวคู่ธาตุไฟเขาเล็งกันแต่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวอังคารเขาอยู่ด้วยไงดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เป็นคู่อุบัติเหตุอยู่แล้ว มาบวกกับดาวคู่ธาตุไฟเล็งกัน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะนี้แต่ตอนนี้จะเบาลงแล้วเพราะว่าดาวอังคารเขาย้ายหนีออกมานะครับ ย้ายหนีออกมาแล้วแต่ว่าดาวคู่ธาตุไฟยังเล็งกันอยู่นะตลอดเดือนนะครับตลอดเดือนเพียงแต่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่เพราะกรกฎเป็นธาตุน้ำมังกรเป็นธาตุดินเขาเรียกว่าเป็นกุศลธาตุอ่าถือว่าใช้ได้ เขาเรียกว่ามันยับยั้งไงน้ำมันก็ดับไฟนะดินมันก็กบไฟเนี่ยเป็นลักษณะนี้ฉะนั้น เนี่ยก็อาจจะแผงฤทธิ์ไม่ได้นักแต่ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องเกี่ยวกับ คนหมู่มาก เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่ ระมัดระวังสักนิดหนึ่ง นะครับเนี่ยดาวธาตุไฟเขาเล็งกันมันก็เกิดเหตุการณ์ก็ว่าร้อนแรงร้อนรุ่ม มันอาจจะไม่ใช่ไฟที่เป็นตัวเป็นตนแบบไฟไหม้แต่มันเรื่องของความร้อน ที่แบบ เรื่องเดือดร้อนเข้าใจไหมนะเป็นลักษณะนั้นฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกิดจากอะไร สังคมคนหมู่มาก ในรอบตัวท่านนะแล้วก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ จะมีปัญหา นิดหนึ่งแต่ไม่ได้กระทบรุนแรง น่าจะมีเรื่องให้ต้องวุ่นวายคิดมาก แต่ผ่านไปได้นะเห็นไหม เนี่ยสัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกอ่ะสี่วันท่านก็อาจจะต้องเจอปัญหาอะไรที่ เขาเรียกว่าอยู่นิ่งๆอ่ะจะปลอดภัย เนาะอยู่นิ่งๆจะปลอดภัยช่วงนี้ก็ต้อง work from home <laughs> งดเดินทางมันสักนิดหนึ่งเห็นไหมนี่ก็เล็งราหู สองวันนี่เข้ามรณะอีกสองวันตรงนี้ก็ไปเจอดาวเสาร์อีกใช่ไหมเนี่ยกว่าจะพ้นเนี่ยสัปดาห์นี้ก็คือตอนปลายสัปดาห์เลยจริงๆจริงๆอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้รุนแรงร้ายกาจอะไรนะเพราะเป็นภพดี นะครับเพียงแต่ว่าจันทร์เจอเสาร์เนี่ยก็จะเครียด เนี่ยเครียดสะสมมาตั้งแต่ตรงนี้แหละเข้าใจไหม อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เกิดกับท่านนี้อ่ามันก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียด กว่าจะพ้นก็สัปดาห์ปลายสัปดาห์พอดีนะแต่ดาวประจำตัวยังดีอยู่ครับไม่ต้องกลัวนะดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ตรงนี้ถือว่าได้ตำแหน่งดีนะครับลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีดาวพฤหัสเขาเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะดาวพฤหัสให้คุณ นะแล้วดูดิดาวพฤหัสเขาเล็งเล็งดาวศุกร์ เล็งดาวศุกร์ ดาวประจำตัวแล้วมีดาวคู่มิตรมาคอยส่งเสริมมีดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะก็ขอให้ทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยนะครับก็ อย่าได้เจอโรคร้ายอะไรนะครับ แล้วก็การงานหน้าที่ ให้ประสบผลสำเร็จดังที่ดาวพฤหัสเป็นองค์เกณฑ์ตรงนี้ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ